สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NiNick ครับในตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงแนะนำหนังสือหนังสือที่ผมจะเอามาแนะนำในครั้งนี้นั่นก็คือเรื่องนี้ครับผมยินดีต้อนรับสู่เมืองคุกนั่นเองนะฮะ ก็สำหรับเรื่องนี้นะครับผมในปัจจุบันนะครับก็ออกมาทั้งหมด2เล่มจบนะครับผมนะทั้งฝั่งบ้านเราแล้วก็ทั้งฝั่งญี่ปุ่นเลยนะฮะ เนาะก็จริงๆเนี่ยเรื่องนี้มันออกมานานสักพักใหญ่แล้วนะครับผมนะถ้าผมจำไม่ผิดนะรู้สึกว่าจะช่วงประมาณ ปลายปี 2018 นะเรื่องนี้จบในช่วงเวลานั้นนะครับผมแล้วก็กินเวลามาถ้านับมาถึงปัจจุบันก็ผ่านมาแล้วประมาณ5ปีอะครับ <laughs> นะค่อนข้างเป็นเรื่องที่เก่าพอสมควรแล้วนะฮะเนาะแต่ว่ามันเพิ่งจะมีลิขสิทธิ์ในบ้านเรานะครับผมทีนี้ก็มาดูตัวของรูปเล่มโดยรวมกันนะครับว่าเป็นยังไงเนาะของทั้ง2เล่มนะครับผมเรามาเริ่มต้นสตาร์ทที่เล่มแรกกันก่อนนะครับผมเล่มแรกก็ หน้าปกเนี่ยก็จะเป็นตัวของคู่เอกหลักของเรื่องนี้นะผมนะเอาจริงๆมันก็คู่เอกหลักทั้ง2เล่มมาแหละนะครับก็จะเป็นตัวของแมรี่นะครับผมเนี่ยแมรี่คนนี้แล้วก็ตัวของอาคารินะครับผมนะกำลัง แมรี่กำลังอุ้มน้องอาคาริอยู่นะฮะแบบท่าเจ้าหญิงนั่นเองนะฮะก็สำหรับตัวของปก ของเรื่องนี้นะผมนะโทนสีก็จะมาเป็นแบบสีชมพูสว่างๆเลยนะฮะ คือผมมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องสีค่อนข้างน้อยนะก็เลยอาจจะบอกชื่อสีได้แบบไม่ถูกต้อง 100% นะครับผมเนาะแต่ว่าสีปกนี่มันคือแบบ จะไปออกสีชมพูสว่างๆนะผมเรียกว่าเด่นอ่ะคือเวลาผมไปซื้อเรื่องนี้นะครับผมแล้วค่อนข้างแบบเห็นปกหลามาเลยปกแบบสีแบบเด่นมาไกลๆเลย <laughs> นะผมมันมีแบบมังงะน้อยเรื่องนะที่แบบว่ามันจะเอา แบบโทนสีแบบนี้มาตั้งเป็นหน้าปกนะฮะ ที่มาดูข้าง ตรงสันกันบ้างนะครับผมในตรงสันก็เนี่ยไม่มีอะไรมากนะผมมีชื่อเรื่องบอกนะครับว่าเล่มไหนคนวาดนะครับ นี่ก็จะเป็นด้านหลังของเรื่องนี้นะผมด้านหลังของเรื่องนี้ ก็จะมีบอกแนวเนาะแนวยูริดราม่าชัวร์นะว่าดราม่า <laughs> ทำไมเราไม่ค่อยรู้สึกว่ามันดราม่าเท่าไหร่เลยเนี่ย นะผมนะเหมาะสำหรับอายุ15ปีขึ้นไปนะผมเนี่ยมันจะมีบอกอยู่ตรงนี้นะฮะนะราคา130 บาทนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีเนื้อเรื่องย่อให้ได้อ่านกันตรงนี้นะครับผมแต่รู้สึกว่าเนื้อเรื่องย่อเนี่ย ตัวหนังสือมันเล็กมากละ <laughs> คือตอนจะอ่านนี่คือแบบมันต้องมานั่งจ้อใกล้ๆหน่อยอะเพราะตัวหนังสือมันค่อนข้างเล็กมากๆเลยนะฮะสำหรับตัวของเนื้อเรื่องย่อ นะครับผมเนาะแล้วก็จะมีพวกเราเดอะแก๊งนะครับผมนะเพื่อนๆนะครับนี่มาอยู่ปกข้างหลังนะฮะนะแบ่งเป็นคู่เป็นคู่ของตัวเองไปนะครับ ที่มาดูปกในกันบ้างนะผมนะปกในของเรื่องนี้นะฮะ ก็ ทั้งด้านหน้าทั้งด้านหลังก็จะเป็นการแนะนำตัวละครเนาะนี่จะเป็นด้านหลังนะฮะด้านหลังนี่คือจะแนะนำตัวละครหลักเนี่ยอันนี้ เนาะ แมรี่นะครับผม นี่ นะฮะแล้วก็ตัวของอาคาริ นะจะมีแนะนำอยู่นะฮะส่วนด้านหลังก็จะเป็นแนะนำ The Gang นะครับผมนะเพื่อนพ้องนะฮะ นี่ว่าแบบแต่ละคนชื่ออะไร นิสัยประมาณไหนอะไรพวกนี้นะผมเป็นเผ่าอะไรมันจะมีบอกเลยนะฮะ อาจจะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับผมนะพอดีกล้องผมถ้ามันโดนสีขาวๆสว่างๆโล่ๆปุ๊บมันจะถ่ายมัวเลย <laughs> เป็นอย่างนี้นะฮะ สำหรับตรงส่วนนี้นะครับผมนะก็จะมีพูดคุยเกี่ยวกับตัวของคนวาดแบบสั้นๆนะครับผมนะไม่มีอะไรมากมายนะฮะ ที่เดี๋ยวจะลองเปิดข้างในให้ดูกันแล้วนะครับผมเรามาดู ภาพสีแล้วก็จำนวนตอนที่เราจะได้อ่านกันนะฮะ จำนวนตอนนะครับผมนะก็จะมีอยู่ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6นะผมมีทั้งหมด6ตอนแล้วก็จะมีตอนที่ 6.5 นะผมเป็นตอนพิเศษสั้นๆนะครับผมนะไม่ได้ยาวมากเนาะ ที่เราจะมาดูลายเส้นโดยรวมกันนะครับว่าเป็นยังไงสำหรับเรื่องนี้นะครับผม ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเล่มที่1นะฮะ ที่มาดูเล่มที่2บ้างนะครับผมนะเล่มที่2ก็นะคู่หน้าปกก็ยังเป็นแมรี่กับอาคาริอยู่เช่นเคยนะครับผมนะสำหรับปกตัวของเล่ม2เนี่ยมันจะออกไปทางแบบสีเขียวสีเขียวออกฟ้าคือผมไม่รู้จักชื่อมันอะมันออกเขียวแบบฟ้าๆหน่อยนะครับผมเนาะ นะคือถ้าพูดถึงเทียบเรื่องสีผมว่าไอ้สีปกแรกเราดูเด่นกว่าอีก <laughs> นะคือแบบมันเห็นโล่มาแต่ไกลเลยแต่ว่าปกนี้มัน สีมันยังไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะในความรู้สึกผมนะ ประมาณนี้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นตรงสันของเรื่องนี้นะครับผมนี่ นะฮะนะ มันมีอะไรมากมายนะครับผมอันนี้จะเป็นด้านหลังของเรื่องนี้ นะฮะ ก็นะผมนะแนวเรื่องอายุบอกเหมือนเดิมนะครับผมมีเนื้อเรื่องย่อให้ได้อ่านกันตรงมุมนี้เหมือนเดิมนะครับผม ก็จะมีภาพตัวของตัวละคร นะครับผมนะที่เป็นเหมือนกับแบบ เป็นพนักงานควบคุมคุกอ่ะเป็นเหมือนคนที่จัดการคุกที่นี่นะพวกนี้นะครับผมนะมาอยู่ในปกเล่มที่2นะฮะ ที่มาดูข้างในกันนะครับผมปกข้างใน ก็สำหรับปกข้างในนะครับผมก็จะ เป็นการแนะนำ character ตัวละครนะฮะนี่ว่าแบบแต่ละคนเนี่ยคนนี้เนี่ยหัวหน้าคนนี้รองคนนี้ทำหน้าที่อะไรตรงนี้มันจะมีแนะนำนะครับผมนี่มาให้ดูใกล้ๆสักหน่อยหนึ่งนะครับ แต่รู้สึกว่าถ่ายอันนี้มันจะชัดกว่าไอ้เล่มก่อนหน้านี้นะอาจจะเพราะว่าเล่มก่อนหน้านี้มันแบบสีสว่างมันเยอะเกินไปมันมีสีชมพูสีขาวอยู่รวมกันนะฮะ <laughs> กล้องมันเลยแบบถ่าย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะแต่ว่าพอมาเป็นอันนี้นี่คือดูชัดระดับหนึ่งเลยนะฮะส่วนด้านหลังขอ พลิกดูดีไหม <laughs> อันไม่พลิกดีกว่านะครับผมเพราะปกข้างหลังเนี่ยข้างในเนี่ย ปกในของข้างหลังเนี่ยมันค่อนข้าง spoil เนื้อหาตอนจบนะครับผมงั้นเดี๋ยวผมจะไม่เปิดให้ดูก็แล้วกันนะครับผมเอาไว้ว่าพวกคุณไปหาดูกันเอาเอง นะครับผมเนาะสำหรับคนที่แบบว่าซื้อนะฮะ นะครับผมในเล่มที่2มาแล้วนะครับผมเนี่ยก็จะมีพูดคุยกับตัวของคน วาดสั้นๆนะฮะ นี้มาดูข้างในกันสักหน่อยหนึ่งนะครับผมว่าเป็นยังไงนะครับผม เนาะแต่ผมขอไม่เปิดเยอะก็แล้วกันเดี๋ยวมันจะสปอยเนื้อหาประมาณหนึ่งนะครับ ก็สำหรับจำนวนตอนนะครับผมก็จะมีทั้งหมด1 2 3 4 5นะครับผมนะมีทั้งหมด5ตอนเนาะแล้วก็จะมีตอน last night last night นี่รู้สึกว่าจะเป็นตอนที่แบบว่าไม่ได้ยาวมากถ้าจำไม่ผิดนะ ครับผมนะเพิ่งอ่านจบไปเมื่อกี้ลืมซะแล้ว <laughs> ให้ตายสิคนเรา นะครับผมประมาณนี้นะครับผมขอไม่เปิดแล้วกันนะผมมาสปอยนะฮะ <laughs> นะเราดูแค่เล่มแรกก็พอแล้วหมายถึงข้างในลายเส้นอะไรพวกนี้นะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวของรูปเล่มโดยรวมของเรื่องนี้นะฮะกับราคาที่ได้ที่เราจ่ายไปเนี่ยผมรู้สึกว่าค่อนข้างโอเคกับมันนะคือเล่มละ130นะผมได้กรีนลีดทั้งเล่ม นะครับผมและเรื่องของคุณภาพกระดาษคุณภาพของการแปลต่างๆถือว่าจัดได้ค่อนข้างดูดีครับผมคือผมค่อนข้างพึงพอใจกับราคา130ที่จ่ายไป ในต่อเล่มนะ ก็สำหรับเรื่องนี้นะครับผมนะก็จะเล่าไปที่ตัวของอาคารินะครับผมนี่เป็นมนุษย์นะฮะซึ่งคุณน้องนั้นเนี่ยเป็นมนุษย์ที่เผอิญนะครับผมนะเผลอหลับอยู่บนรถไฟแล้วก็ ดันเหมือนกับว่าตัวเจ้าตัวเนี่ยหลับไปแล้วใช่ไหมฮะและทีนี้รถไฟมันเหมือนมันวิ่งขบวนไปแบบ ทำให้แบบว่ายังไงเขาเรียกว่าไงมันเหมือนเสกมนต์อะไรบางอย่างนะครับผมทำให้คุณเธอนั้นเนี่ย ต้องถูกส่งนะครับผมมาที่คุกต่างโลกนะครับผมต่างมิตินะฮะ นะซึ่งในคุกต่างมิตินี่เนี่ยมันก็จะรวบรวมหลายเผ่าพันธุ์เลยนะครับผมนะซึ่งเธอนั้นเนี่ยเรียกว่าน่าจะเป็นมนุษย์เพียงคนเดียวเลยมั้งที่ได้มาที่นี่นะผมนะคนอื่นเนี่ยเขาว่าแบบเป็นแบบพวกสัตว์ประหลาดอะไรพวกนี้กันนะครับผมนะซึ่งคุณเธอเนี่ย ก็ได้มาจับคู่กับผู้หญิงคนหนึ่งนะผมเนี่ยชื่อว่าแมรี่นะครับผมนะคุณเธอเนี่ยเป็นเหมือนแบบเป็นแฟรงกินสไตน์เนาะที่แบบว่าเป็นมนุษย์ดัดแปลงพวกนี้นะครับก็ นะคือในเรื่องนี้เนี่ยมันจะมีกฎนะครับผมนะถ้าหากว่าใครที่ถูกจับคู่กันเนี่ยจะต้องถูกแต่งตั้งมาให้เป็นสามีภรรยากันนะผมพูดง่ายๆคือใครที่ถูกจับคู่กันอ่ะจะต้องมาเป็นคู่รักกันนั่นเองนะครับผมในเรื่องนี้เนี่ยพวกเราก็จะเห็นแบบแต่ละคนก็จะมีเป็นคู่เป็นคู่ไปนะครับผมนะ นี่ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นนะผมเรื่องราวของคู่แมรี่กับ อาคารินะผมนะที่ต้องอยู่ร่วมกันนะฮะ นะในคุก แห่งนี้นะครับผม เนาะโอ้แทบจะไม่ต้องเปิดหน้าตามเลย <laughs> พูดไปจนหมดแล้วนะฮะ ก็สำหรับเรื่องนี้นะครับผมนะ คือในข้างหลังเล่มมันบอกว่ายูริดราม่าใช่ไหมแต่ว่าผมรู้สึกว่าเรื่องนี้เนี่ยมันจะเป็นยูริที่แบบเน้นหวานอะคือมันมีทั้งความน่ารักทั้งความหวานให้เราได้เสพกันนะผมว่าดราม่าถามว่ามันมีไหมมันมีนะแต่ว่ามันไม่ได้เด่นในเรื่อง แบบ มันไม่ได้เขาเรียกว่ามันไม่ได้เด่นสุดอะคือเรื่องนี้มันส่วนมากเราจะได้เสพแบบว่าความหวานความน่ารักของตัวละครในเรื่องนี้มากกว่านะครับผม เนาะพวกดราม่าในนี้มันจะ มีมาอยู่บ้างนะครับผมเป็นช่วงเป็นช่วงนะฮะ นะคือหลักๆเนี่ยคือเน้นเสพความน่ารักความหวานของแต่ละคู่นะครับผมนะรวมถึงคู่หลักของเรื่องนะฮะคือคู่หลักของเรื่องนี้คือ airtime เยอะสุดแล้วนะคู่อื่นนี่คือแบบว่า ด้วยความที่เรื่องนี้มันมีแค่2เล่มจบใช่ไหมเลยแบบว่าไม่ค่อยมีเวลาไปเกลี่ยหาคู่อื่นสักเท่าไหร่นะครับผมนะก็แอบเสียดายเหมือนกันนะฮะก็ตามสไตล์นะครับผมนะในเรื่องเราก็จะเห็นคู่ตัวละครเอกหลักที่แบบ ตอนแรกเขาดูแบบว่าไม่น่าจะไปกันได้อะไรพวกนี้นะผมนะค่อยๆแบบว่าทำความรู้จักกันอะไรไปเรื่อยๆนะผมนะเนี่ยอันนี้คืออาเคริก็แบบมีแวบมาคุยกับพวกเดอะแก๊งอะไรพวกนี้นะว่าแบบถาม ปรึกษากันอะไรพวกนี้นะครับผมนะคือในเรื่องเนี่ยมันจะ present เรื่องราวแบบในคุก ต่างมิตินะฮะว่าแบบ เขาใช้ชีวิตกันยังไงทำอาชีพไหนกันอะไรพวกนี้นะผมในคุกแห่งนี้นะครับผมนะซึ่งแต่ละคนเนี่ยเขาก็จะแบบ เขาเรียกว่ามีเวลาติดคุกไม่เท่ากันนะคือบางคนแบบติดคุกทำงานเท่านี้เท่านี้แล้วค่อยปลดอะไรพวกนี้นะผมกลับไปที่โลกของตัวเองพวกนี้นะฮะ นี่นะฮะเราก็จะได้เห็นเนี่ยตัวของ เนี่ยทั้งคู่แล้วเนี่ยพยายามแบบหาอะไรให้กันอะไรพวกนี้ก็คือพยายามทำตัวให้เป็นเหมือนคนรักครับเพราะว่าคู่อื่นเนี่ยเขาแบบทำตัวเป็นแบบคนรักกันอะ คือไม่ใช่ทำตัวหรอกก็คือรักกันจริงๆไปแล้วนะครับผมแบบสนิทสนมกันคุยกันได้ ให้นู่นให้นี่กันอะไรพวกนี้นะผมนะซึ่งตัวของอาคาริเนี่ยก็พยายามที่จะทำแบบนั้นให้ได้กับแมรี่ครับผมนะในขณะเดียวกันเนี่ยฝั่งแมรี่ก็เหมือนกันฝั่งแมรี่นี่คือก็พยายามแบบว่า หาอะไรมา ทำให้แบบว่าตัวของอาคารินั่นเนี่ย รู้สึกว่าเอ้ยพวกเรานะเป็นคู่รักกันอะไรพวกนี้นะครับผมนะซึ่งตัวเรื่องเนี่ยมันจะดำเนินอย่างนี้ไปเรื่อยนะครับผมนะแต่มันก็จะมีแบบว่าพวกดราม่าอะไรพวกนี้เนาะตัวของแมรี่ก็จะมีดราม่าส่วนตัวของตัวเองเกี่ยวกับพวกครอบครัวของตัวเองพวกนี้นะผมนะเดี๋ยวในเรื่องก็จะมีเล่านะครับผมแต่ผมก็อย่างที่บอกไปนะผมยอมรับอย่างนึงก็คือเรื่องนี้เนี่ยมันมีดราม่าก็จริงแต่ว่าดราม่าไม่เด่นอ่ะคือเรื่องนี้มัน ค่อนข้างแบบหวานเยอะอ่ะ คือมันดูมีความโรแมนติกมีความหวานค่อนข้างเยอะนะครับผมนะจนผมรู้สึกว่าแบบเอ๊ะแท็กยูริดราม่านี่ไม่น่าใช่แล้วสำหรับผมอ่ะ <laughs> น่าจะเป็นแบบยูริโรแมนติกเนี่ยผมจะยังจะเชื่ออยู่นะฮะ นะครับผมนะก็สำหรับใครที่อยากจะได้แนวยูรินะผมนะที่มีแบบว่าความโรแมนติกหวานๆนะครับผมให้ได้เสพกันค่อนข้างเยอะนะครับผมนะของคู่หลักนะคู่หลักนี่คือแบบอ่านไปยิ้มไปอะฮะ นะครับผมนะแต่ว่าก็จะมีดราม่าแบบปะปายมานิดๆหน่อยๆนะผมนะก็ดราม่าพวกนี้ก็จะเป็นว่ามาเสริมอารมณ์ก็แล้วกันนะผมให้เราได้รู้เบื้องลึกเบื้องหลังของตัวละครในเรื่องนะฮะนะผมนะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับเรื่องนี้นะผมถ้าให้ผมพูดแนะนำตอนนี้นะคือว่าควรค่าแก่การซื้อมาเก็บอ่านนะคือมันมีแค่2เล่มจบเองนะฮะผมมันไม่ได้เปลืองทรัพย์อะไรมากมายอะเนาะ แต่ก็แอบเสียดายอยู่เหมือนกันนะที่เรื่องนี้มันมีแค่สองเล่มจบอะ คือผมมีความรู้สึกว่า เราแบบ เรายังไม่ค่อยผูกพันกับพวกตัวละครในเรื่องสักเท่าไหร่ครับเพราะด้วยความที่มันมีแค่2เล่มจบเนาะมันเลยแบบว่าไม่ได้เล่าเยอะมากเนี่ยเล่มนึงมันก็ไม่ได้หนาอะไรมากมายเนาะมันเลยกลายเป็นว่าแบบเรารู้สึกแบบผูกพันแค่ไอ้คู่หลักอย่างเดียวอะคู่อื่นนี่คือเราไม่ค่อยรู้สึกแบบถึงความผูกพัน สักเท่าไหร่อะเพราะเวลาเล่ามันน้อยอะฮะก็แอบเสียดายเหมือนกันนะใจจริงผมอยากจะให้แบบ ไปต่ออีกสักเล่มนึงอะคือณเวลาที่ผมเคยอ่าน แต่ก่อนนะ ตอนที่มันยังไม่มีลิขสิทธิ์นะครับก็คือผมมีความรู้สึกว่าแบบอยากให้มันไปต่ออีกสักเล่มนึงอ่ะคือผมรู้สึกว่า แนวยูริส่วนใหญ่นะถ้าแบบเรื่องไหนมันมาแบบ สักประมาณ3เล่มมาส่วนมากมันจะจบแบบอิ่มโอเคอ่ะคืออีกเรากำลังอิ่มแบบพอดีอะฮะส่วนมาก3เล่มจบมันเนี่ยกำลังเป็นความยาวที่กำลังโอเคแล้วนะผมแต่ว่าเรื่องนี้มันมาแค่2เล่มเลยก็เลยแบบแอบเสียดายเหมือนกันจริงๆมันยังมีอะไรให้เล่าให้ได้อีกเยอะอยู่ก็คือแบบไม่ว่าจะเป็นโลกที่พวกนางอยู่อะผมว่าโลกมันดูแบบ มันดูมีอะไรน่าสนใจให้เล่าต่อได้อีก เยอะอยู่เหมือนกันนะครับผมนะแต่ว่าแบบมันเหมือนกับว่าเหมือนเวลาเขาไม่พอเนี่ยเนาะมันเลยได้แค่นี้นะครับผมได้แค่2เล่มนะครับผมนะก็แอบเสียดายอยู่เหมือนกันเนาะ แต่ว่าแบบเนาะก็ถือว่ายังควรค่าแก่การซื้อมาอ่านอยู่นะครับผมนะถึงว่ามันจะมีแค่2เล่มจบนะครับผมนะแอบเสียดายอยู่เหมือนกันนะผมนะอ่านจบแล้วรู้สึกว่าแบบ ยังไม่ค่อยอิ่มสักเท่าไหร่รู้สึกว่าอยากอ่านต่ออีกอ่ะ นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับเรื่องนี้นะครับผมนะป้ายยาสุดๆแล้วนะผมนะซื้อมาเก็บ มาเก็บ มาอ่านอะไรต่างๆนะผมนะซื้อมาเลยนะผมเรื่องนี้แนะนำมากๆนะครับผมนะ2เล่มจบนะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะผมนะสำหรับวิดีโอแนะนำตัวนี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่ในครั้งถัดไปนะฮะ มาที่ว่าแน่ยังแพ้กับปลาเพราะว่าลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมเย้